แดนแดนแดนปึ๊บอู้
อาลูไอเหลือมันก็เหลือมก้าปัดเท่า
ว้าว สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเรามีของเด็ดอีกแล้วจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปหาพ่อกันก่อนนะนู่นๆคุณผู้ชมดูนู่น
สั่งอย่างมันอ่ะของใหญ่ขนาดนั้น
อันนี้คือของเด็ดว่าของเด็ด
ฮะไอ้เขแล้วก็เนี่ยของใหญ่ขนาดนี้
ฮะ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เคอันนี้คือของฝากจากพี่พลอย
อ๋อน้องพลอยกะ
นี่ พลอยโฮมเมดครับ
โอ้น้องพลอยส่งมาเรื่องขนาดนี้
ใช่ส่งของมาให้อีกแล้วครับเจจริงๆผมรู้แล้วข้างในเป็นอะไรแต่ยังไม่บอกเดี๋ยวให้พ่อแกะดูเองแกะไหนพ่อแกะนี่นะ
อย่าง นี่กะ
พร้อมยังพ่อ
พร้อมละ
ต้องใช้มีดนะครับ แกะกันแกะกันพ่อคิดว่าเป็นอะไรอะให้เดาก่อน
โอเคไอ้เข
พ่อเนื้อไอเคนะครับ
<laughs> ยาวขนาดนี้
มารอดูกันว่าจะใช่ไอเคหรือเปล่ากล่องมันยาวไงนะ
ของมันยาวอ่ะ
ลุ้นกันครับ
เอาละครับเอาละครับ
แดนแดนแดนปึ๊บอู้
อาลู
เอ๊ะ
อย่างน่ะ
อะไรอ่ะอะไร อะไรพ่อลองยกขึ้นเลยคุณผู้ชมยังไม่เห็น
โอ้
เอ๊ะ
โป้โถอย่างนี้
โอ้ยโอ้ย
ไอเหลือมันก็เหลือมก้า
โอ้ย
โอ้ใหญ่กับพ่อ
เอ๊ะกี่นิ้ว5 นิ้ว
หานี่โอ้หนึ่งลูกหนึ่งโอ้
อะไรพ่อว่าอะไรพ่อมันคืออะไรพ่อรู้จักไหมเนี่ย
อย่างนี้ผมพูดนะ
อ่ะพ่อดูแล้วมันเหมือนอะไร
ทำเดียวกันเลย ถ้าด้วยโหเปลี่ยนปลาเย็นนะ
ปลาเยียนปลาไหลมอเล่
โอ้โถ
มอเล่หรือมูเล่น่าจะมอเล่ครับ เป็นปลาไหลทะเลพ่อ
เนี่ย
ครับคนภาคใต้คนที่หาปลาเขาก็กินกันปกติพี่พลอยบอกว่าอันเนี้ยแปลกดีไปเห็นแล้วคิดถึงพ่ออยากส่งมาให้พ่อได้ชิม
ตีแล้ว
ตัวเนี้ยไม่แน่ใจว่าน้ำหนักเท่าไหร่พ่อว่าเท่าไหร่อ่ะ
โอ้
ฮะ
2 โลครึ่ง
2 โลครึ่งเหรอ
ประมาณนั้น
ต้องรอถามพี่พลอยอีกทีหนึ่งนะเกือบลืมบอกนี่ของพี่พลอย
นี่คนแม่นอันนี้นี่
อันนี้มัน
แม่น
เป็นมันกุ้งกับมันปูนะครับใครเป็น FC เราก็ไปอุดหนุนพี่พลอยด้วยถือเป็นการขอบคุณพี่พลอยนะครับที่ซื้อของมาฝากพ่อเนาะ
แม่น
เอาไปอุดหนุนพี่พลอยได้อันนี้เป็นมันกุ้งกับมันปูนี่ติดต่อได้ที่นี่ครับ
อัน นี้อร่อยเนอะเนี่ยนะ
ติดใจติดใจ
พอ เคยกินละอันนี้นะ
ใช่ผมก็เคยกินที่เราทำกินบ่อย
อันนี้นะอร่อยที่นั้นเนี่ยนะสุดยอดเนอะ
พี่พลอยใจดีมากส่งของมาให้แต่ละทีก็ส่งนี่มาให้ตลอดเลย
ขอบคุณนักๆน้องพลอยคนงาม
ขอบคุณมากครับ
งามขนาดเนอะงามเลยใจดีด้วยเนอะชุดยอดนะเนี่ยนะชุดยอดแต่ถ้าชื่อครับกระปุกเนอะติดใจเลยอ่ะอันนี้นะ
ติดใจจริงจริง
ข้าวเหนียวก็ไรข้าวสวยก็ดี
ข้าวสวยร้อนๆอ่ะคลุกกับข้าวเลยไปเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะพ่อเนาะ
กินก่อน
ไม่รู้ว่าเนื้อมันจะลื่นหรือว่าเป็นกระดาษทรายเป็นยังไงยังไม่รู้นะอันนี้อยู่ในพลาสติกนะครับมาแกะดูกัน มันจะลื่นหรือเปล่าครับ ลื่นไหมหรือว่า
มือลื่นลื่น
ลื่นหรือว่าแข็ง
ลื่นลื่นนี่
โอ้ย
นี่
อันนี้เมือกมันมั้งพ่อ
เมือกมันนะกะ
ไอ้ที่มันลื่นๆอ่ะ
เนี่ย
โอ้ยลื่นมากเลยอ่ะ
เนี่ยปัดเท่า
ว้าว โอ้โหตัวใหญ่มาก
โอ้โหใหญ่มากเลยปลานี่นะปลาอย่างเขาจีมันอะอย่างเหรอ
ปลาไหลมอเล่
ปลาไหลมอเล่
ครับผมอันนี้มันกินเนื้อนะเนี่ย
ฮะ
เป็นสัตว์กินเนื้อ
อ๋อ
ปกตินี่ปลาไหลพ่อทำไงนะใช้อะไรนะให้มัน
ใช่ขี้เต้านะ
ขี้เถ้าเหรอ
ขี้เต้าเนี่ยเอาเงือกมันออกหมดอะลืนที่ลืนมันเนี่ยนะถ้าทำปลาไหลเขาเนี่ยนะ
อ๋อ ครับแต่นี่ก็น่าจะได้อยู่ใช้ขี้เถ้านั่นแหละ
ได้กันเนี่ย ใช่ขี้เต้าอะ
ลองดูเนาะ
ลอง
ใช้ขี้เถ้าลองดูครับอันนี้เป็นปลาไหลทะเล
ลองดู โอ้
เอาพ่อไม่กลัวเหรอปกติกลัวไหมเหรอนี่กลัวไหม
กลมได้กินนะกัน
จะออกไหมออกเนาะไม่จะออกนะ
ออกกะ
หายลื่นเลยเหรอ
ให้กะ
เออนั่นแหละจริงๆด้วยนะ
นี่ นี่
อ๋อ
นี่ออกประตูแล้วจำจำนี่เนาะ
เออใช่ใช่
นี่ยางขนาดเนอะ
ครับ ใช้ได้เหมือนกัน
นี่นี่มือนั่นเนอะ
นะครับ
เอาละครับผม
เดี๋ยวพ่อจับไปดูหน่อยโอ้โหใหญ่มาก
โอ้ ฮะ เราไปล่างมา
ครับ ล้างขี้เถ้าก่อน ว้ายสีเริ่มกลับมาแล้ว ยังลื่นอยู่ไหม ก็ไม่ลื่นนะ
ไม่ลื่นละ
มันก็ใช้ได้ผลจริงนะครับใช้ขี้เถ้ากำจัดเมือกนะครับ เดี๋ยวแรกก่อนนะทำอะไรค่อยว่ากัน เนื้อมันสีขาวเนาะ
ไม่สีขาว
เสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเหมือนปลาตะเพียนเลย <laughs> ก้างน่าจะเยอะอยู่ครับ โอ้
อ๋อเหมือนมันอะ
เนื้ออย่างนี้เลยคุณผู้ชม
เนี่ย
อุ้ยดูสดมากเลยนะ เหมือนแบบ
ทำอะไรเลย
สดจากทะเลเลยคุณผู้ชมมันไม่รู้สึกว่ามันซีดหรือว่ามีน้ำแข็งอะไรเลยนะแบบเราทำอะไรพ่อเนี่ย
อ๋อ เนี่ย หนึ่งเหยียดขนาดนี้นะผมคิดว่าปกติทำสองเมนูก่อนนะ
สองเมนูเลยเหรอ
อันนี้ปกติหลามกึ่งนะ
นี่ลามเนาะ
หลามแล้วก็ในเปียงลาบ
ลาบปลาไหลทะเลอ่ะ
ลาบปลาไหลลาบปลาไหลทะเล
เอ้ย
เปียงสองเมนูวันนี้ปกติหลามทำมันผูกก๋วยลาบ
อ๋อวันนี้ทำเมนูเดียวกัน
ทำเมนูเดียวก่อน
โอเครอติดตามเลยครับกระดูกพวกเนี้ย
เดียวกัน หลาม
อ๋อหลามกับอันนี้โอเคโอเค
โหกระดูกแล้วก็หางตั้งนี้
ครับ
หลาม จินในเนื้อในเนื้อนี่นะ
เอาไว้ลาบ
ไม่หลับ
โอเค ดูเนื้อคุณผู้ชมดูเนื้อใกล้ๆอย่างนี้เลยนะครับโอ้เนื้อเป็นแผ่นเลยคุณผู้ชม
ไม่หลับนะครับเนี่ย
ครับ
ไปนั่งปืบเลย
เดี๋ยวผมไปแช่ตู้เย็นไว้
นี่
ไปเดี๋ยวเรามาดูเครื่องหลามกันมีอะไรบ้างพ่อใส่อะไรบ้าง
เครื่องหลามเครื่องหลาม ครับผมเครื่องนะครับตะไคร้น้ำมันแล้วก็หอมขาวนะครับหอมแขก
แขก
ข้าวมิ้นแล้วก็พริกสดนะครับนี่ผักเผ็ด
ผักเพชรก็คือผักคาดนะครับคุณผู้ชม
นะ ชูรสนะครับเกลือครับนี่ครับผม
อ๋อนี่ด้วยนี่ด้วย
อ๋ออันนั้น
อันนี้ไม่ได้ใส่
นี่แม่นนี่ ไม่ได้ใส่นั่นนะ
แล้วก็อันนี้ครับ
กุ้ง
มันปูไหนพ่อนี่มันปูครับผมส่วนนี้เป็นมันกุ้งนะครับ
ได้ปรุงนะครับกินอย่างเดียวกินอย่างเดียวอร่อย
ไม่ได้ปรุงกินได้เลยครับ ไปอุดหนุนได้นะครับผม
โขกนะครับผม นี่ครับผมประมาณนี้นะครับ เกลือนะครับชูรสครับ พริกนะครับ
ทุบหน่อยนะ
เข้าหน่อย
ผักนะครับอันนี้ผักเผ็ดหรือผักคาดนะครับ มันจะเผ็ดเผ็ดซ่าๆหน่อยนะ เอาดอกมันเหรอพ่อ
ลองความขนาดนะ
แล้วก็ยอดอ่อนเนาะ
ยอดอ่อนๆมาเลยอ่ะ
เด็ดเอายอดอ่อนแล้วก็ดอกนะครับ
มันนะครับผมคนเข้ากันนะครับ ใส่ผักนะครับผม นี่ครับเรียบร้อยครับผมใส่ปวกนะครับ นี่ครับ
หัวลงไปก่อนนะ หมดไหมพ่อเนี่ย
หมดแล้ว
รอดูนะ โอ้ยพออยู่พออยู่ได้อยู่หมดอยู่หมดอยู่เข้าอยู่
ฮะเข้าอยู่เนาะ โมเลีย
หมดเลย เราตองปิดไหมกลัวฝุ่นกลัวอะไรเข้านะพ่อนะ
เอาตองโปกปากหน่อย จับโมเลียโอ้นักฝึกเลยพอ ถึงนู้
โอเคปิดฝาหน่อยแล้วก็นำไปใส่ไฟกันครับมาครับมาครับ
ปิดฝาปิดฝา เอาละครับเรียบร้อยครับผมปลาไหลโมลี่ครับนี่ครับหลามแล้วครับผมนี่ครับ โอ้ปลาไหลโมลี่
ไปเดี๋ยวรอดูตอนอีกทีตอนมันเดือดเนาะเดือดแล้วพ่อ
เดี๋ยวนะ
เดือดบุกๆเลยอ่ะ
ก็ ค่อยๆอ่อนไปฮะได้ทีละ
ค่อยๆไปเนาะ ค่อยๆลามไปนี้ใช้ไฟอ่อนนะครับไม่ไฟแรงมากดูดิมันเดือดมากนะฟังเสียงคุณผู้ชม
ทำมันลุกเกินไปไม่นะ
บกบกบกเงี้ยโอ้ยมันเดือดมากเลยนะพ่อเนี่ย
เกินก็
รอติดตามกันอันนี้ก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงได้ไหมพ่อ
โอ้ครึ่งชั่วโมงอะ
เนาะ คิดว่าน่าจะสุกแล้วแหละ
สุกละบัดที่มันสุกง่ายอยู่นะ
นี่ดูไอดิไอดิ
นี่ พอ
ตึ๊บนี่ดูดิ
อ้าวพอ
นี่เป็นอย่างนี้ครับโอ้โหกลิ่นหอมมาก
เอาแล้วเนาะสุกแล้วครับเอาละครับผม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อยากเลี้ยวอยากเลี้ยว
ปลาไหลทะเลครับมาเจอสูตรอาหารป่าครับผมนี่เนี่ย ลงเลยนะ โอ้ยออกมาแล้วครับโอ้ยดูสิ ลงมาแล้วนี่มีอีกแล้วผมว่ามีอีกแน่นอน
โอ้ย มีค่ะมีค่ะโหมีทั้งก้น
โอ้ยมาแล้วครับ ยังไม่หมดครับโอ้ยแต่เนื้อมันเด้งมากเลยพ่อนะ
ผ่าบ่
ข้างล่างมันไม่ติดมั้งคุณผู้ชมดูไอมันสิครับ ร้อนร้อน โอ้ยเหลือเยอะเลย
โอ้นักขนาดนี้
โอ้ย ไม่เหลือครึ่งกระบอกเลย โอ้นี่ไง
โอ้เอา กลิ่นหอมขนาดนี้
หอมหอม แต่เท่าที่ดูคือเนื้อมันเด้งมากคุณผู้ชม นี่หัวมัน นะครับเดี๋ยวลองชิมกันนะผม
เอาละครับผมโปรท
นี่ครับเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม
เอาละครับผมขอใจมือนะครับ
เอาเลย โอ้ยดูเนื้อมันดึงมากเลยนะเนื้อมันแบบ
โอ้ กลางด้วยกลางกันเนอะ
กรึบๆเลยนะเนี่ยต้องระวังก้างนะพ่อนะ
นี่นะครับ เอาละครับผม
ไม่มีนะ คำแรกครับ เป็นไงครับผม เนื้อปลาไหลมอเล่ครับ
อีกามัวขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกามัวขนาดโอ้คือดีขนาดเนอะมันด้วย
มันเนาะ
มันแล้วก็กินหวานกินมันเหมือนเล่เนอะ คือดีนะเนาะนี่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 
ดูหนังมันดิ โอ้ย โอ้ยหนังมันหนึบๆอย่างนี้เลยเหรอพ่อ
ลองหนังเนอะ นี่ครับ
โอ้ย
หนังนะครับ
ไหนดูทางลายมันหน่อยพ่อมันจะมีลายนะ
นี่
โอ้ยหนังอย่างนี้เลย
เอาละครับผม
เอาครับ
หนังครับ หนังกรึบๆนี้ อร่อยมาก
อะไรวะคือ
หมูข้าวเนี่ยกินเยอะตำเครื่องฉันเนี่ย
ครับ
กับมูลีอ่ะ ตัวอย่างนี้
มันมีกลิ่นผักเพชรบ้างไหมออกไหม
มีกลิ่นผักเพชรหน่อย
ออกอยู่เนาะ
ออกอ่ะจำเรียกนะครับเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิต
ข้างแรกในชีวิต
นี่ต้องขอบคุณพี่พลอยนะผมไปอุดหนุนสินค้าพี่พลอยด้วยนะครับพลอยโฮมเมด
โอ้โห
ผมดูเนื้อมันจะหนึบๆนะแบบมันให้มีให้เคี้ยวอะหนึบๆหนึบเงี้ยนะ
หนึบๆนะ
แล้วหนังมันก็น่าจะนุ่มๆแบบหนึบๆเนี่ยดู โอ้ยเป็นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยดูฟันมันดิ นี่ ต้องอันนี้ด้วยครับ อันนี้เป็นมัน ดูดิมันกุ้งอ่ะ
มันกุ้ง
หอมมาก
หอมขนาดแล้ว มันกุ้งกับมันปู
เราต้องใช้ช้อนที่แบบยังไม่ได้ใช้เนาะถ้าเกิดเราเอาช้อนเก่าช้อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเสียง่ายนะครับ
เนี่ย
เนี่ยกินไม่หมดเงี้ยเก็บไว้ได้ต่อ นี่มันปูเนี่ยสีมันจะเข้มๆหน่อย เอาพอกินเลย คือน้ำลายเนี่ยยังไม่ได้ชิมเลยเนี่ย
เหมาะ
ปลาไหลก็น่ากินมาก สนใจสั่งได้นะครับ มันกุ้งมันปูพี่พลอยนะครับผมขอลองปลาไหลแล้วกัน
หอมขึ้นนะ
ครับ นี่ลองปลาไหลหน่อย หนังมันกรึบๆนะ
หนังกรึบๆกินเหมือนเละเนอะ เนื้อก็ปลายก็
เฮ้ย โอ้ยเนื้อมันกรึบๆนะพ่อ หนังมันอ่ะ มีความหวานของเนื้อมันนะ
หวานอยู่
เฮ้ยมันก็กินอ่ะเนื้อมันกรึบมากเหมือนปลาดุกแม่น้ำเลยอ่ะมันแข็งๆนั้นเนื้อมันอ่ะ โอ้เนื้อเป็นอย่างนี้เนาะ
หนึ่งบาทเลย
ครับมันปูมันกุ้งอ่ะมันจะมีความเป็นกลิ่นกุ้งนะ
นั่น
ใช้มือแล้วกันครับ มันปูก็หอมปู ถ้าพี่บอยส่งมาอย่างเงี้ยผมชอบกินตอนเช้าง่ายดีอ่ะ
นั่นแหละ
หุงข้าวเสร็จใหม่ๆคลุกกินได้เลย เนื้อปลายังจะเป็นสีขาวเลยพ่อ
นั่นครับ
ที่สีมันเข้มอย่างเงี้ยเพราะว่า อันนี้ครับคุณผู้ชมเราใส่ขมิ้นด้วย
ขมิ้นขมิ้น
เนื้อมันขาวๆอย่างนี้แหละ จะมีก้างหน่อย
มีกลางอ่ะ
กินยากอยู่นะก้าง
กลาง
ก้าง
ระวังกลางหน่อย
หนังมันนี่มันแบบ
หนังอร่อยมาก
โอ้ยร่วงโอ้ยเกือบไป แต่เนื้อมันมีไอ้หนังมันมีความมัน ความหวาน
บอกเนื้อเนี่ยอร่อยนะมันเหนียวมันเรียกว่ามันมีความหวานอ่ะ
ครับ
นี่นะครับ
พ่อชอบนะพ่อชอบกินไอ้ปลาดุกแม่น้ำเลยหนึบๆเงี้ย
หนึ่งเนี่ยชอบขนาดละ
แต่ผมไม่ <laughs> ค่อยชอบเท่าไหร่ถ้ามันแข็งอ่ะ มันไม่ได้แข็งนะมันหนึบๆอ่ะเนื้อมันตึงๆนะไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรกินบ้างอ่ะ ผมว่าแล่บางๆแล้วก็ลวกไหมลวกก็น่าจะได้นะลวกกับน้ำจิ้มอ่ะเนาะ เนื้อมันหนึบๆไง
ลวกกับน้ำจิ้มเนาะ ประมาณนี้ เนี่ยหลามเนี่ย หอมหลายอย่าง
แกงส้มอย่างนี้ก็ได้นะผมว่า แต่ปัญหามันก็คือก้างมันเยอะ
กลางมันเยอะ
เนี่ยมันกินยาก
เนี่ย
ใช่ ก้างมันแข็งมากแล้วผมกินเนี่ยกินน้ำพริกอะ หนังกรึบๆเนี่ย แต่ผมว่ามันมีความหอมความหวานเอกลักษณ์ของมันอยู่นะ
นี่กะ
แต่ผมไม่ค่อยชอบตรง
หนังมากครับ
ดึงๆอะมันแข็งอะเนื้อมันแข็งอะ
ความชอบขนาดเนอะ นี่
เนี่ย กัดเนื้อนี่คือรึบอย่างนี้เลยอะ
มันขนาดเนอะ มันบอก มันเหมือนปลาแซลมอนก่อนนะ
เนื้อมันหวานแต่ว่าก้างมันเยอะ
โอเต้หงเนอะ
เอาเลยพ่อเอาเลย
เอาละครับเอามาแล้วผมละ เอาเลยเอาเลยนี่
โอ้โหฮอตจัดเลย ผมขอนี่ต่อแล้วกัน เฮ้ยเพิ่มอีกหน่อยเพิ่มข้าวหน่อยครับพ่อเอาไหมพ่อข้าวอีกไหม
กินครับ มันเอา
พอกินเลยนะปลาไหลเนี่ยมันอร่อยอยู่ไม่ใช่ไม่อร่อยนะไม่ค่อยชอบตรงเนื้อมันกรึบอ่ะมันกรึบอ่ะแล้วก้างมันเยอะเอาท้องมันไหมโอ้ยที่เป็นลองกินที่แบบ สันหลังมันอ่ะ
เอาเคี่ยวมาเถอะ เอาละ ปลาไหล
ตัวมันใหญ่เพราะมันคล้ายๆปลาสังเงี้ยพ่อรู้จักไหม
รู้จักกับปลาเงี้
ปลาเงี้ยเหรอ
ปลาเงี้ยอร่อยเนอะ
เหมือนกันไหมอ่ะ
เนี่ยคล้ายๆนั่นเนี่ย
เหรอ
คล้ายๆนะ
ที่ภูมิเขาไปกินกันอ่ะที่เจภูมิเขา เนื้อมันไม่หนึบๆอย่างเงี้ย แต่ก้างมันเยอะเท่านี้ไหม
เดี๋ยว มันกลางมาเยอะนะ กลางมาเยอะ
เนื้อมันเป็นอย่างเงี้ยเหรอ เนื้อมันแข็งๆอย่างนี้หนึบๆไหม
เนื้อ เนื้อมันเนี้ย
เหรอ
เนื้อแบบเนี้ย มันหลามมันอุบเนี่ยอย่างนี้นะ
ครับ แล้วมันกรึบมากอะ
วันนี้ อร่อย มันปูก็อร่อยมันกุ้งก็อร่อยปลาก็อร่อย
ถ้าผมนะ มันกุ้งมันปูอร่อยกว่าเนื้อมันอร่อยแต่ว่ามันกรึบๆนะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อ๋อ เหมือนกันเนาะชอบเหมือนกันคนเฮา
ครับ อย่างปลาดุกแม่น้ำอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ผมชอบขนาดนั้นปลาดุกนะปลาดุกนะตัวใหญ่ๆเด้อ
ฮะ
หนังมันหนาดี นี่ครับผมปิดท้ายนะครับผม
เอ้าไม่เอาหมดเหรอ ไม่กินหมดเหรอ
โอ้ไปหมดเลยนักขนาดนั้น
ไว้ตอนเย็นอีกอะ
นี่กลางเนาะ
ก้างสุดยอดจริงก้างอยู่ในเนื้อเนาะ
เนื้อกลางติดเนื้อ
ก้างติดเนื้อ
มันปลาไหลเป็นอันนู้นปลาไหลเนี่ยนะปลาไหลที่เขากินตลอดเนี่ยนะ
แต่ก้างมันอ่อนเนาะนะ
แต่มันอ่อนมันอย่ามาอี้รู้
ครับอันนี้ก้างย้ำอ่ะ
อ่อนเลยปอเท่าเอา
ผมไม่ไหวละ
นี่นะครับปิดท้ายครับผม
โอ้ยดูทุกนิ้วเลย <laughs> โอเคก็ฝากด้วยนะครับคุณผู้ชมมันปูนะครับมันปูมันกุ้งพี่พลอยนะเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะครับก็ไปสั่งอุดหนุนพี่พลอยได้นะครับผมขอบคุณที่ส่งวัตถุดิบเด็ดๆนะครับมาให้ไม่เคยกินเลยครั้งแรกในชีวิต
หอมขนาดนี้หอมทั้งสองเลย
หอมมันปูก็หอมปูมันกุ้งหอมกุ้งนะครับ
มันปู มีกลิ่นปูกลิ่นกุ้ง
ใช่ครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
สุดยอด ครับผม
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ
ลามอะไรลามอะไร
ลามปลาไหล
มอเล่
<laughs> ลามปลาไหลมอลี่ ครับวันนี้ครับผม
แล้วก็
ยอดครับ
มันกุ้งมันปูพี่พลอยครับผมสุดยอดสุดยอด
แม่นครับ